กลับมาพบกับ Laser Channel อีกครั้งครับ รอบนี้ก็มีเกมมาแนะนำนะครับ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี Action นะครับ ชื่อเกมว่า Chronicle of Infinity Infinity อ่า Space Legend Never End นะครับ ตำนานอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อ่า ตัวเกมจะเป็นแนว อาร์ พี จี ตะลุยด่านนะครับ ไปเรื่อยๆ แนว Action นะครับ ตอนนี้ตัวเกมได้เปิด ซี บี ที ให้เราได้ลองเล่นนะ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ก็จะเปิดทดสอบให้ถึงวันที่ สิบแปด พฤษภานี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูระบบภายในแล้วกันนะครับ ว่าเกมมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ก็มาถึงดาวน์โหลดล็อกอินเรียบร้อย ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เลือกนะครับ ตอนนี้มีแค่เซิร์ฟเดียวนะครับ ก็ตามชื่อนี้เลย ก็ล็อกอินเข้าไป ก็ถือว่าเป็นเกมที่ภาพสวยเกมหนึ่งนะ เท่าที่ลองเล่นมา ตัวเกมนะครับจะมีอา อาชีพให้เราเลือก สาม อาชีพนะครับ ก็คือจะมีดาบคู่ แล้วก็มีเมจนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ตัวแดงๆเนี่ยครับ จะใช้อาวุธเหมือนคล้ายๆทวนนะ โอเคครับ พอเข้ามาถึงเดี๋ยวเราไปลองดูระบบ gameplay เลยนะครับ มุมขวาบน State เห็นไหมครับ กดเข้าไปแล้วก็ลองลงนะ อ่าเดี๋ยวผมผมลองลงด่านเก้าดูแล้วกัน นี่ครับ ก็จะมีอ่าคล้ายๆแบบ ให้เราทำผ่านนะครับ ตาม ที่ตัวเกมได้ mark ไว้ให้เรานะครับ เราก็ แต่ไม่ยากครับ กดเข้าไปเลย ขอแค่ค่า ซี พี สูง สูงนิดนึงนะ จะทำให้เล่นง่ายขึ้น พอเข้ามานะครับ ก็จะมีระบบ auto ให้นะครับ แต่ต้องเล่นไปประมาณถึงเลเวลสิบนะครับ ถึงจะเริ่มมี auto ให้ เราก็สามารถ auto ได้เลยครับ ถึงจะเป็นด่านที่เรายังไม่เคยลงก็ตามนะครับ ลงครั้งแรกก็ auto ได้เลย แล้วก็ auto ไปเรื่อยๆ skill ก็จะมีให้สาม skill นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น skill ultimate นะครับ ก็คือ จะมี action cutscene นิดหน่อยนะ แถมเกมยังมีภาษาอังกฤษด้วยนะ แล้วก็มีภาษา อ่า น่าจะญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมครับ กราฟิกก็ทำออกมาโอเค นี่จะเป็นเลือดบอสนะครับ เนี่ยครับ Ultimate Skill จบแล้ว อันนี้คือผมเคยลงผ่านมาแล้วล่ะ ครั้งหนึ่งเลยเล่นง่ายหน่อย เรียบร้อยเห็นไหมครับ ได้สามดาวแล้ว คือเราก็สะสมดาวไปนะครับ พอผ่านไปได้ อ่า สักระยะหนึ่ง สะสมดาวได้เยอะๆ มันก็จะสามารถมากดรับไอเทมได้ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ นี่ นี่ครับ ตรงกลาง เห็นไหมครับ เราก็กดรับได้ อ่า นี่คือการรับไอเทมนะ อันนี้ก็คือระบบการลงดันนะครับของเกมนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบาย option ที่ตัวเกมเปิดให้ผมนะตอนนี้นะครับ แต่ยังเปิดไม่หมดนะ เกมไม่มีระบบ วี ไอ พี นะครับ แต่มีระบบแบบเติมเท่าที่สังเกตนะ ไม่มี วี ไอ พี นะ แต่เป็นแบบเติมแพ็ครายเดือนนะครับ นี่จะมีเป็นแพ็ครายเดือนพวกนี้นะ สามสิบ วันนะ หกร้อยหกสิบ เอ่อ หก หกสิบหก บาทก็ได้ไอเทมตามนี้นะ ก็มี สามสิบ วันแบบนี้นะครับ ก็ราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะ ก็ถ้าใครอยากจะอุดหนุนเกมก็เติมกันได้นะครับ โอเคครับ ดูมุมซ้ายบนนะครับ ก็จะพอกดเข้าไปก็จะเป็นหน้า option ต่างๆ status ต่างๆของตัวละครเรานะครับ พอกดเข้าไป ต่อไปอันนี้รูปจดหมายนะครับ ก็จะเป็นรูป อ่า คล้ายๆแบบเรามีไอเทมอะไรเข้ามาแล้วก็กดรับไปด้วยนะครับ นี่ครับ ครีมออนะ อันนี้ก็จะระบบเติมเพชรนะครับ อ่า แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับ คือถ้าเราใช้เติมแพ็กเกจตัวเนี้ย เราจะได้ไอเทมฝั่งนี้เพิ่มเติมไปด้วย แต่อันนี้เราไม่ได้ เราไม่ได้เนี่ยเติมนะ เราก็กดรับได้เหมือนกัน แต่จะได้เป็นไอเทมฝั่งนี้แทนฝั่งซ้ายนะครับ อืม ก็เข้ามากดรับด้วย ก็จะมีมากมายครับ ก็มี shop นะครับ ก็จะมีไอเทมที่หาได้ในเกมนะครับ พวกเพชรพวกนี้นะ หรือไม่เราก็จะเติมเอาได้นะครับ นี่เพชรฟ้าก็เติมนะครับ อ่า เติมเอาก็ได้นะ เพชรเหลือง ในเกมก็แจกนะครับ เพชรเหลือง อันนี้ก็จะเป็นระบบ อ่า gem ของเกมนี้นะครับ ก็จะมี Attack นะครับ แล้วก็ Skill Attack อ่า แล้วก็มีเพิ่มป้องกันให้เราด้วยนะ ก็จะมีประมาณ หก อันนะครับ ต่อไปด้านล่างซ้ายนะครับ ก็จะเป็นช่องแชทของเกมนี้นะ มีระบบกิลด์ด้วยนะครับ ระบบปาร์ตี้ด้วย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกิจกรรมเกมนะครับ คือเราไปทำให้ครบ แล้วเราก็กดรับมานะครับ สะสมดาวให้ครบ เราจะได้ปีกตัวนี้นะ นี่นะครับ ปีกของเกมนี้ เกมนี้มีปีกนะ แล้วเกมนี้ก็เวลาถ้าเราเปลี่ยนอาวุธหรือชุดป้องกัน ก็จะเปลี่ยนรูปแบบตามไปด้วยนะครับ ก็คือ ไม่น่าเบื่อ สำหรับใครที่ชอบอ่าไอเทมที่สวยๆนะ ต่อไปนะครับ ด้านล่างขวานะครับ ดูตรงนี้ก็จะเป็น status นั่นแหละครับ บอก ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นค่าเงินเรามีเท่าไหร่ stamina หรือ อ่าหินที่เอาไว้แลกหรือ coin อะไรภายในเกมนะครับ อันนี้บางบางอันผมก็ยังไม่เปิดถึงนะ เพราะว่าเพิ่งเล่นไปได้แค่เวลสิบสี่เอง หน้านี้ก็จะเป็นไอเทมนะครับ ไอเทมของเรานะ นี่มันจะมีสีม่วงมีระดับดาวให้เรานะครับ นี่เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ อ่าผมใส่สองดาวนะ นะครับ ก็จะเปลี่ยนให้เราเห็นไหม แล้วพอเราใส่สามดาว อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเป็นหน้าต่างไอเทมต่างๆนะครับ อันนี้ก็ยังสามารถอ่า แลกไอเทมได้ด้วยนะครับ แต่ต้องใช้แต้มตัวนี้นะ แต่ผมไม่มีนะ ต่อไปนะครับ ระบบ skill ก็จะมีตีธรรมดานะครับ ก็จะมีให้เราอัปเกรด skill ได้ด้วย ทั้งหมดมีทั้งหมด ถ้ารวมตีธรรมดาด้วยก็ห้า skill นะ อันนี้จะเป็น skill ultimate นะครับ สามารถดูอ่า action ของ skill ได้ด้วยนะครับ ก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะ ใช้หินตัวนี้นะครับ หินก็จะได้จากการที่ ลง dungeon แล้วก็กดรับกล่องที่เราสะสมดาวครบนะครับ ต่อไปเกียร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการอัปเกรดเหมือนกันครับ ก็อัปเกรด อุปกรณ์นะครับ แต่พอเราอัปเกรดถึงเวลสิบห้าก็จะได้ option Attack เพิ่มอีก ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอัปเกรดเลเวลเหมือนกันนะ นี่ก็จะใช้ไอเทมตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ และยังมีระบบใส่ gem ด้วยนะครับ ใส่ได้หลายหลายหลายช่องเลยแหละ ใส่ได้ตั้งห้าช่องนะ นะครับ เราก็เลือกใส่ได้ แต่อันนี้ผมมีแค่ก้อนเดียวก็เลยใส่ได้แค่ช่องเดียวไปก่อนนะ ต่อไปนะครับ อ่า จะเป็นหน้าต่างทั้งหมดของ option นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนคล้าย dungeon รายวันนะครับ แล้วก็มาไปลงนะครับ ก็จะได้ไอเทมต่างๆพวกนี้นะ ลงได้สอง สองครั้งต่อวันนะครับ ก็อย่าลืมมาลงด้วยนะครับ ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะ มีให้ลงเยอะเลย ตามเลเวลนะครับ และยังมีอีกเยอะเลยนะ นี่ นี่ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ อืม ถือว่าเป็นระบบเยอะเหมือนกัน อ่า Tree of War อันนี้จะเป็น คล้ายๆ อ่า หอคอยครับ ให้เราไต่ไปเรื่อยๆนะ ลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้มีสูงสุดอยู่ที่ ประมาณหกสิบละ เจ็ดสิบ ร้อยหรือเปล่า น่าจะร้อย โอ้โห เกินร้อยชั้นแล้วครับเนี่ย ก็ลงไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ โอ้โห หอคอยสูงมาก โอเค ถือว่าเยอะนะครับ ranking อ่า อันนี้ แรงสำหรับหอคอยนะ ตอนนี้ลงไปได้ หกสิบสี่ นะ เห็นไหมครับ ชุดก็จะสวยๆหน่อย ใครที่ชอบอ่าตัวละครสวยๆเท่ๆก็เกมนี้ก็แนะนำเลย ต่อไปนะครับ อันนี้ Dungeon อี เอ็กซ์ พี นะ ของผมมันยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็มี Con Dungeon นะครับ ก็เงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี นะ Arena เปิดตอนเวลสิบห้า นี่ผมเพิ่งเวลสิบสี่เองนะครับ ส่วนอันนี้อ่าไม่แน่ใจว่าเป็น dungeon อะไรนะครับ น่าจะเป็น dungeon ประมาณป้องกันฐานหรือเปล่า ไม่แน่ใจ นี่น่าจะเป็นระบบกิลนะ คิดว่า แล้วก็มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เกมนี้แต่ของผมยังไม่เปิดนะ เปิดตอนเวลยี่สิบหกนะครับ นี่ก็ยี่สิบหกเหมือนกันนี่ยี่สิบสี่นะครับ ยังไม่แน่ใจว่าพวกนี้คืออะไรนะ อันนี้ก็จะมีแรงบอกนะ แต่มันยังไม่สามารถกดเข้าไปดูได้นะ ตัวนี้นะครับ ต่อไปตัวนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนประมาณเกรดของไอเทมครับ จะมีแสงด้วยนะครับ คือเราต้องประมาณอัพแรงไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจะได้เห็นไหมปลดล็อกเป็นตัวนี้ก็จะขึ้นอัปเกรดให้เราขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ ต่อไปครับเป็นระบบเซตก็คือเหมือนคล้ายๆสมุดชุดนะครับ อันนี้ก็สีน้ำเงินนะครับ อันนี้สีน้ำเงิน สีม่วงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ถือว่าโอเคเลยกราฟิกเห็นไหมครับ มีใส่หน้ากากด้วย แล้วก็มีสีส้มนะครับ เซตสีส้ม เซตสีแดง แล้วก็เซตสีแดงอีกเซตหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีแสงเท่เลย ดาบคู่ นี่ผมนึกถึงเกมคาบาวเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็อันนี้ก็คล้ายๆคอลเลกชันนะครับ สมมุติเราเก็บครบเราก็สามารถมาเก็บได้นะครับ ก็จะได้ไอเทมเพิ่มนะครับ มันจะมีไอเทมเพิ่มให้เราด้านล่างนี่สีฟ้าเนี่ยจะเป็น quest รองนะครับ quest หลักก็จะเป็นสีเหลืองไอ้สีส้มนี่แหละครับ ส่วนอันนี้คือถ้าเราทำครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ จะมีระบบสัตว์เลี้ยงให้เราเห็นไหมครับ เนี่ยจะช่วยเราโจมตีด้วยนะครับ ตัวเนี้ยแล้วก็ทำให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะรับได้นะนะครับ มี skill ช่วยเราได้ ยังมียังไม่เปิดอีกหลายอันเลยครับ ส่วนต่อไปนะครับ ด้านบนก็จะเป็น stage นะครับ ก็คือ dungeon ที่เราเคยลงไป stamina ก็สามารถซื้อได้นะครับ ใช้หินสีส้มซื้อได้นะ ต่อไป World ก็รวมทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็หอคอยนะ ส่วนนี้คืออะไรเอ่ยจำไม่ได้ละอ๋อ อันนี้คือตัวนี้นะครับ คือฐานที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแนวกึ่งๆนะครับ จะไม่เหงานะ คือเล่นก็ยังจะเห็นคนอื่น player คนอื่นเล่นอยู่นะครับ ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรายวันนะครับ ก็คือเราทำครบใช่ไหม เราก็สามารถจะมากดรับได้นะครับ นี่สมมตินี่ผมกด รับไปนะครับ นี่แล้วก็วันที่สามจะแจกอ่าตัว monster ให้เราด้วยนะ นี่อันนี้จะเป็น login ตามนาทีนะครับ เห็นไหมอีกเก้านาทีเรามารับได้อีก สองหมื่น นะ อันนี้ก็เป็น sign in นะครับ ก็คือ login รายวันนะครับ มีทั้งหมดก็สามสิบวันนะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมค่า ซี พี นะครับ ทำค่า ซี พี ถึงก็จะสามารถรับได้นะครับ ก็อย่าลืมเข้ามารับด้วย อันนี้ต่อไปก็ หมื่นห้าพัน นะครับ แต่เกมนี้ใช้ บี อาร์ นะ ของผมเรียกเป็น ซี พี ไปนะ อันนี้เราล็อกอินไปแล้ว สอง วัน แล้วก็มากดรับด้วยมีด้านบนนะครับ อันนี้เป็น level pack นะครับ ก็คือทำเลเวลถึงก็สามารถมารับได้ นี่ผมเวลสิบไปแล้ว ต่อไปเวลสิบห้านะครับ สูงสุดตอนนี้น่าจะเวล หกสิบนะครับ supply นี่กดไม่ได้นะ อันนี้ก็คือเป็นการล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ แต่อันนี้ผมล็อกแบบธรรมดามาไม่ได้ล็อกด้วยอีเมลนะ ถ้าล็อกด้วยอีเมลก็จะได้หินอัปเกรด อุปกรณ์เพิ่มนะครับ นี่เราได้ ของม่วงมากดใส่ไปเลย อ่าเห็นไหมครับ นี่ได้ปีกมาแล้ว อ่า ปีกไปไหน หรือว่าไม่ใช่ปีกเมื่อกี้อ๋อไม่เป็นไร อันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆระบบโซนะครับ แต่ยังไม่เห็นทำอะไรได้เลยนะ อันเนี้ย ก็คร่าวๆครับ ประมาณนี้นะสำหรับเกม Chronicle นะครับ เอ่อเดี๋ยวเราลองไปลงเกม อ่าตัวนี้ดีกว่า หอคอยนะครับ ลองดูนะ ผมก็ยังไม่ได้ลงเลยว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหน เข้ามานะครับ เราก็กด auto ได้เลยนะ อ๋อเจอบอสเลยนี่ เราสามารถกด auto ได้สองครั้ง อันนี้คือจะไม่ auto นะ ถ้ากดอีกทีจะเป็นตีธรรมดาอย่างเดียวนะครับ จะไม่ skill นะ แต่ถ้าเรากดอีกทีให้มันเป็นรูปอ่า ดาบไขว้นี่นะครับ ก็จะ skill ให้เราด้วยอัตโนมัตินะครับ ส่วนไอ้ Ultimate Skill นี่ก็คือเราตีไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เรา โอเคครับ เรียบร้อย นี่ก็คือไต่หอคอยนะ ภาพสวยน่าเล่นอยู่ครับ แถมไม่มีระบบ วี ไอ พี ด้วย แล้วตัวเกมก็ยังมีระบบ อ่า ออปชันเติมครั้งแรกด้วยนะครับ ก็จะได้ไอเทมสีส้มนะ ก็คือดาบตัวนี้นะ ก็ใครที่อยากจะอุดหนุนเกมก็สามารถเติมไปได้นะครับ ก็คร่าวๆครับสำหรับเกม Chronicle เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วจะเอาเกมสนุกๆมาแนะนำเพื่อนๆอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม